บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนสูตรง่ายค่ะ ดูเนื้อน้องข้างใน กรอบนอกแล้วก็นุ่มๆยืดๆข้างในแบบนี้เลยค่ะ น่าทานมากเลย สวัสดีค่ะ พบกับจาดีในรายการ I am Jadee ค่ะ วันนี้จาดีจะทำบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน สูตรง่ายด้วยค่ะ สูตรนี้ทำง่ายมาก อร่อยมากเลยล่ะ ก็ถ้าใครสนใจค่ะ อุปกรณ์เบเกอรี่น่ารักน่ารักวันนี้จาดีจะใช้กระทะสีหลุมทำบ้าบิ่นค่ะ หรือว่าใครอยากใช้เป็นกระทะทาโกะหรืออะไรยังไงทักหาจาดีใน inbox ของ Facebook ได้เลยนะคะ วันนี้เราไปทำบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนสูตรง่ายกันค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะบ้าบิ่นจะดีจะใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าวอะค่ะ เลือกน้ำตาลให้หอมอะค่ะ จะดีที่สุดเลย แล้วก็ขนมไทยจะใช้มือในการผสมนะ ไม่ได้ใช้ตะกร้อนะคะ แล้วก็จะดีใช้เป็นน้ำตาลทรายแบบไม่ฟอกสีค่ะ ถัดมาใส่เกลือ หัวกะทิค่ะ แล้วก็น้ำมะพร้าวค่ะ น้ำมะพร้าวนี่สำคัญมากเลยนะ ชิมก่อนเลย อย่าให้ฝาด อย่าให้เฟื่อน อย่าให้เปรี้ยวนะคะ ไม่งั้นขนมเนี่ยเสียรสชาติเลยค่ะ คราวนี้เราจะใช้มือเนี่ยนวดขยำให้ส่วนน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลก้อนๆอย่างเงี้ยละลายหายกลายเป็นครีมเนื้อเดียวกันหมดเลยค่ะ กลับมาดูอีกทีนึงค่ะ เข้ากันจะหน้าตาเป็นยังไงค่ะ ให้ดูว่าตอนนี้ค่ะ ละลายหมดแล้วนี่เหลือเป็นอย่างนี้ละใช้ได้แล้วค่ะ จับดูแล้วได้หมดแล้วไม่จำเป็นต้องกรองเลยนะ เท่านี้ได้เลยจะดีก็ยังเหลือจิ้ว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 ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเขาค่อยๆละลาย ถัดมาจะดีจะใส่ในส่วนของแป้งค่ะ จะใส่ลงไปเลยเป็นแป้งข้าวเหนียวค่ะ แป้งข้าวเหนียวขาวก่อนนะ วันนี้จะดีจะทำเป็นที่มีสีเป็นดำๆด้วยจะใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวดำด้วย หาซื้อได้ร้านอุปกรณ์เบเกอรี่หรือว่าใน Shopee ในช้อปปิ้งออนไลน์ค่ะได้เลย แป้งข้าวเหนียวขาวแป้งข้าวเหนียวดำค่ะ แล้วก็ผสม ใครไม่มีแป้งข้าวเหนียวดำใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวขาวได้หมดเลยนะคะ แล้วจะดีจะใช้เป็นแป้งท้าวลงไปด้วยนิดนึง เพราะว่าจะทำให้ตัวบ้าบิ่นของเราเนี่ยเหนียวหนึบมากขึ้นค่ะ ที่ช่วงนี้ทานกันแล้วฮิตๆกันชอบมีแบบเหนียวเหนียวหนึบๆ ตัวนี้เลยตัวแป้งท้าวจะทำเขาให้เขาหนึบๆค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเนี่ยสีเขาจะมาแล้ว หอมด้วยตอนนี้ ขอคนให้เข้ากันก่อนนะคะ จะดีนวดนวดนวดค่ะ ประมาณ 3 นาที ตอนนี้เข้ากันเนียนกิฟแล้วให้ดูว่าเนียนกิฟแบบนี้เลย คือจะไม่มีแป้งเป็นไตๆนะคะ ไม่งั้นตอนไปทำขนมอะค่ะ เดี๋ยวจะไม่อร่อยเป็นแป้งไตๆนี่สีสวยเลย คราวนี้ค่ะจะดีจะใส่มะพร้าวอ่อนลงไป อันนี้คือครึ่งกิโลนะคะ ตัวมะพร้าวอ่อนเนี่ยอ่อนจริงๆเลยนะ อร่อยไม่อร่อยอยู่ตรงนี้เลยนะ นี่จะดีให้ร้านเขาเลือกให้จะเป็นมะพร้าวอ่อนเลยใส่ลงไป หมดนี่เลย นี่ แล้วก็นวดส่วนมากเนี่ย สูตรนี้ค่ะ วิธีทำไม่ยุ่งยากเลย จะอยู่ที่ส่วนผสมเนี่ยแหละ หาน้ำตาลได้อร่อยไหม หามะพร้าวได้อ่อนไหม น้ำมะพร้าวได้หวานไหม เท่านี้เลยอร่อยแล้ว คลุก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 ให้เข้ากัน แล้วจะดีจะแลบค่ะ พักเอาไว้ที่อุณหภูมิห้อง 1 ชั่วโมงนะคะ ให้เขาเข้าเนื้อให้เขาเซ็ตตัวค่ะ 1 ชั่วโมง เดี๋ยวจะดีจะแลบเอาไว้ พักไว้ครบ 1 ชั่วโมงเรียบร้อยแล้วค่ะ เปิดเป็นไฟ อ่อนเลยนะคะ ของจะดีจะทาน้ำมันนิดเดียว ทาน้ำมันอันทั่วๆ นิดเดียวเลยนะคะ ไม่ต้องทาเยอะ นี่มะพร้าวอ่อน ทะลักทะลักแบบนี้เลย ใส่แบบนี้ให้ครบทุกชิ้นเลยค่ะ เดี๋ยว 5 นาทีแล้วก็กลับด้านกันค่ะ ประมาณ 5 นาทีแล้วค่ะ นี่เห็นไหมข้างๆเขาแบบร่อนออกมาอย่างนี้เลยนะ จะกลับด้านน้อง ถ้าใครชอบกรอบกว่านี้ค่ะ ทำนานกว่านี้ได้อีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะดีขอกลับให้ครบทุกอันก่อนค่ะ นี่ลายขึ้นสีขึ้นด้วยค่ะ ตอนนี้กรอบมากเลย โอเค อีกฝั่งหนึ่งก็สุกสวยแล้วค่ะ นี่ให้ดูโชว์ นี่อีกน้อง อีกฝั่งหนึ่งก็สุกสวยแล้ว จะเอาขึ้นจานเลย เฮ้ยสวยสวยสวย โชว์ค่ะ นี่คือเสร็จร้อนๆเลย เนี่ย ถ้าเสียงแบบนี้คือกรอบนอก แล้วก็หนึบข้างในมากนี่ อันนี้ บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนสูตรง่ายค่ะ กรอบๆแบบนี้เลยนะข้างนอก นี่ไส้มะพร้าวอ่อนข้างในเยิ้มๆแบบนี้ยืดๆแบบนี้สวยๆเลย นี่เดี๋ยวตัดให้ดูค่ะ ที่เป็นกรอบข้างนอกนุ่มข้างในนะ เดี๋ยวยืดให้ดู กรอบนอกแล้วก็นุ่มๆยืดๆข้างในแบบนี้เลยค่ะ น่าทานมากเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน ทำง่ายมากเลยสูตรนี้สูตรง่ายค่ะ จะให้ลองดู นี่ แล้วเดี๋ยวจะยืดให้ดูเลยนะ เนี่ย มะพร้าวอ่อนยืดๆอย่างนี้เลยค่ะ ถ้าชอบเมนูนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ให้จาดีด้วยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้า มาดูว่าจาดีคลิปหน้าจะทำอะไรค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บาย ขอชิมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน มะพร้าวอ่อนมาก กรอบข้างนอกนุ่มข้างในอร่อยมาก ฟิน บายค่ะ